สวัสดีค่ะพบอีกดำนาชนวอีกแล้วนะคะทุกคนช่องที่คนดีๆเขาไม่เข้ามาดูมีแต่คนบ้าทางานแล้วค่ะที่เข้ามาดูหนุ่มดำ ยังไงทั้งไงข่าววันนี้หนูดําขอแช่น้ําแป๊บนะคะเพื่อจะข่าวนะคะเพื่อที่ใครจะหลุดออกจากตัวบ้างนะคะอ่ะ,อะไปค่ะเครื่องออกแล้วนะคะยังไงยังไงวันนี้ลงไหนกันคะ่ะเพื่อนๆสวัสดีประวิทย์สวัสดีอาติแล้วก็สวัสดีอีดาไหนด้วยนะคะอันนะขะวันนี้อีดำสองดำนะคะอันนี้อีดํานะอันนั้นอีดาไหนนะคะ ยังไงยังไงโดลงไปกับเพื่อนค่ะโดลงไปค่ะ,อ,คะ,ดดคะอ่าเราจะลงโรงไม้กันนะคะรีบลงนะคะรีบลงรีฟาร์มนะคะเพื่อนๆนะคะมแม่แม่ <c oughs> ติยังคุณหกพีนะคะอตินะ่าไม่ดีเลยนะคะชอบยังพีอยู่เลยเลยอ๋ <c oughs> อ,อะะ <c oughs> ไปต่อะคะ่ะรีฟาร์มค่ะไปเต๋อี ยังไงเพื่อนยังไงไม่มีตัวเลยหรอว่ายังไงว่ายังไงรีฟาร์มกันค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะค่ะแม่สิตังรออยู่นะคะวิงเขาว,วิงเขาว,วิงค่ะดูซ้ายดูขวาด้วยนะคะเผื่อ,อจะมีตัวมาแอบดักยิงเราน,นะคะยังไงยังไงข้างหน้าเหมือนจะไม่บอดเลยเฮ้ย ทันอติอีกแล้วว่าไม่ได้นะค่ายังเก่งขนาดนี้นะคะไปค่ะไปค่ะรีบเก็บของบอรแล้วก็ไปต่อนะคะหัวเองขาวเองค่ะกระโดดลงไปบ่ออีเคนะคะไปรออีเคกันนะคะโชวาพโชวาพโชวาพนะคะกางเกงในตัวห้าบาทชอบโชว์เลยนะค่ะอีดำเนี่ย <S 2> <S 2> <S 2> <S ไปค่ะไปค่ะรอ ใคได้ก็ว okay. ิ่งต่อแล้วนะคะยิงไงยังไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครปาระเบิดเนี่ยเดี๋ยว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 หัวดีใช่ไหมแม่ทอดไข่ไปกินยันไงแม่เก่งเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังไงยังไงขวามือเราขวามือใครเอ้ยใครเอ้ยจะบอกนะคะยิงมาเลยค่ะมีก่ะบอดบาปค่ะมาให้หนู่มดำยิงค่ะ เป็นยังไงล่ะขเป็นเพื่อนค่ะว่ายังไงโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งก่อนพี่เหรอในเงี้ยะลก็ท้าไปกินอีกเป็นยังไงค้าเต๋ชอบแย่งชอบแย่งไปข้าไปข่ารีบเก็บรีฟาร์มไปเลยค่ะโอ้โหอ้าวอีดำไหนอีดำไหนโดนอีดำไหนโดนแล้วใครอีดำไหนโดนยิงนะคะว่ายังไงอีดำนะกำลังจะไปช่วย อ๋อเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกอ๋อไม่ไหวนะคะประวิตเก็บเปรียบเลยนะคะประวิตบอกว่าแค่นี้สบายสไปดเนี่ยข้าคนเสร็จมานอนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเจอเดี๋ยวด้เจอเนี่ยมันอดดีนะไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยทเนนนนีน่ยค่ยน่ะีี่ มาเลยค้ามาเลยค้าประวิจจามาเลยจ้าประวิทพุมซา้ายอย่าหัวดีอย่าเก่งน,นะคะขนมดำเดี๋ยวเจอกระทะทอดหมูกรอบนะคะ่ะมาเลยค้ามาเลยค่ะ,ยคะดยพี่หนึ่งดยที่สองว่ายัางไงมามาไม่มีใครยอมหนูดำยอมก็ได้หนูบังเพ่นแล้วนะคะหนูดำวิ่งค่ะหนูดำโดนกระทะนะคะไปค่ะวิงต่อวิงต่อวิงต่อวิ่งต่อนะคะว้ายตะค่างนิแม่ม ตาไม่ตีกูห็นเนี่ยบัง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 บงบงไม่ฟาดหัวมันึงก่อนนะฮ่านี่อวดดีฮะบ้าบ้ามึงจะหนีไปไหนอ่ะมึงจะหนีไปไหนอ่ะปรวิทยเดี๋ยวเดี๋ยวเด๋ยเดี๋ยวจะขึ้นหลังคาจะขึ้นหลังคาไม่ได้แล้วเป็นยังไงคะไม่ได้แล้วนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวหวังมันจะได้ขึ้นหลังคานั่นข้าพระวิตยเธอปฏีหนูดําก่อนนะขะ Hmm. ยืนขวางค่ะไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะปิดประตูค่ะเ hmm. ป็นยังไงค่ะขึ้นไม่ได้ละสีขึ้นไม่ได้ละสีะส hmm. ปิดประตูค่ะป,ปิดเปิดค่ะ <Whoa. S 2> ปิดเปิดค่ะว่ายังไงอ๋อ oh. ขึ้นหลังข่าไม่ได้น่าสงสารเอานะคะมีมีมีตี้มานะคะมีรถมานะคะเลิกหยหาะกันนะคะประวิดค่ะ เอาเราเิดไกินก่อนค่ะว่ายังไงว่ายังไงอายิิงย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 ิงค่ะย่หัวน็อกไปเลยค่ะนอกหนึ่งะะ่ะไปไคะ่ะเจ้หนูดนีเอาไปกี่ค่กีค่ยิงยิงยิงไปว่ายังไงค่ะโดดนีดดน้เต็งก็ดังดีค่ะโอ้โหไปค่ะหนูดาค่ะหนูดําช่าแวบช่าแวบคนะคเต็มบ้านเลยค่ะข้างล่างเต็มเลยนะคะหนูดจะทำยไงดีหนูดาหนูดาว่าไงสขวาน้าถัางมีปะเอาเอาเอเ,อเอต็มบ้านนี่เลยค่ะเพื่อนมามา วิ่ไปเลยค่ะเป็นไงคะวิ่งหำโดไปเลยค่ะหำไน้อยนะว่ายังไงยังไงยังไงเระเบิดไปแล้วอีกสโลว์หนึ่งบึ ah> pause pause ้มไปเลยค่ะเฮ้ยเถ้ยเถ้ยเถ่านไปยืนดันหลบเลวชงนายดอกทองแหมไปค่ะลูกอีชางแอบไปแล้วค่ะว่ายังไงยังไงยังไง ยังไงยิ่งยคยย่ะโอ้โไม่ทนมันมันทำมันกระโดดไปแล้วนะคะหนูดาตัดสินใจช้าไปนิดหนึ่งนะคะว่ายังไงว่ายังไงข้างหลังมานะคะข้างหลังเข้านะคะเพื่อนระวังนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะตรงเนินเขานี้มาแล้วนะคะเพื่อนระวังระวังอเ oh oh มก้า,เาอเมก้า,าปาไฟมาเนี่ยโอ้โหปลาไฟมาปลาไฟมาแล้วยังไงปาไฟมาแล้วยังไงคะาคิดว่าหนูดำจะร้อนหรอคะหนูดำผุดมาจากนรกนะคะ ปาราเปิดมายังเจียมกับไฟนะคะขอบบอฮึเป็นเก่งแอบป่าไฟมาหาหนุ่มดำแต่ไม่มีความร้อนนะคะขอบบอขอบบอว้ายยังไงข้างน้านี้ไม่โผล่มาสักทีนะคะแอบซอมซอมมองๆหนุ่มดำอยู่ฮะอัลกิลเซ่แอบพิสฝาในตัวหนุ่มดำมาเซ่ไม่ออกมาให้หนุ่มดำเห็นสักทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปฏิโดงยิงนะคะปติว้ายยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะปติพี่อ่า ดำไหนไปช่วยแล้วว่ายังไงอีดำนะรออยู่เฮ้ยเอาวิประวิทย์โดนเพลิงครอบนะคะว่ายังไงว่ายังไงมานี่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 ยแล้วนะมามาเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะคะประวิทย์พ่สารพัดออกไปเพื่อไฟนะคะเฮ้ยเฮ้ยมึงสายมือทำไงดีวะสายมือมาสายมือมาเออเฮ้ยไม่ดีจริงมันก่อนโอ้โหไอันนี้ขูตายจะไปขอจขอรุ่นช่างระอยนะคะว่ายังไงจะแอบมายิงหนูดำกลับประวิทย์หรอคะ ค่ะเมื่อึ้นไปข้างบนเลยค่ะบัณฑินไปเลยค่ะยังไงค่ะยังไงค่ะประวิตหลบดีๆนะคะอ่ะหนูดำกดไปให้ไหนนะคะยังไงยังอ้าวบอกให้หนูดำยิงกดหนูดำกระโดดไปค่ะหนูดำโดดลงข้างล่างนะคะอีดำไหนนะคะอีดำไหนไม่รออีดำนาเรื่อนนะคะไปค่ะบัณวิตชุบต่อแล้วเกือบโดนระเบิดน้องตายอีกรอบหนึ่งนะคะอะเดี๋ยวตามสติก่อนนะคะอ๋อ ไม,ม่ได้นไอ้ดำไหนดำไหนแฟดของอีดำน้นโดนโดนยิงค่ะมันนอนเฮ้ยออกไปได้ไหมคะออกไปได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ออกไปช่วยไม่ได้ค่ะดำโดนอยู่ข้างนอกค่ะยังไงค่ะยังไงค่ะยังไงใครดำหนักว่ายังไงมันอยู่ข้างนอกนี่นะค่ะมันกำลังไฟกันเพลอนอยู่นะคะว่ายังไงกระโดดลงมาจรช่วยกัน เรียบค่ะเก็บงานแล้วก็รีบปั๊มเลือดปั๊มน้ำปัม๊มอะไรให้เต็มแล้วก็รีบไปต่อนะเพราะตอนนี้วงปีบแล้วนะคะว่าไงว่าไงอติเก็บของรอประวิทย์ประวิทย์อยู่ไหนคะมาค่ะเก็บของค่ะเก็บเก็บไปค่ะเก็บของค่ะรีบไปนะคะรีบเปนะคะยังไงคะ่ะยังไงคะ่งงคะแหมบางอาจมาแอบยิงเพื่อนหนูดำนะคะต้องเจอหนูดำซะแล้วไปค่ะประวิทย์เอารถมารับหน่อยสิคะ่ะ รถยังแตกรถยังแตกขึ้นไม่ได้โอ้โหซอรี่นะคะวิ่งต่อไปนะคะไปเลยค่ะไปเลยเขาวิ่งคขวิ่งค่ะวอยังไงน่าจะอยู่ข้างหน้านะคะไปค่ะไปค่ะโอ้ยิงมาจากไหนยิงยิงไม่แม่นยิงไม่แม่นแหมยิงไม่แม่นก็จริงตรงไหนคะตรงไหนคะไปเลยค่ะเติมเลือดเติมอะไรให้เพ้่มนะคะพร้อมที่จะบวกเต็ง ที่นักค่ะปูนต่อค่ะเอายังไงเอายังไงอยู่ข้างหน้านี่แน่นอนค่ะเพื่อนตัวในบ้านนะไม่เห็นอะไรนะว่ายังไงค่ะจบจบก่อนนะคะนี่นะวิ่งมาแล้วทีสองตัวมาแล้วนะคะข้างหน้าประวิทย์นะคะโอ้โหเดี๋ยวถุงกำชูยิงนะคะเอาเลยค่ะขาไปค่ะ่นี่นี่นเป็นยังไงคะเป็นไงคะโดนลูกสองของประวิทย์เข้าไปนะคะแต่ก็เลยเท เรื่งไหนมุนอุยปุยเลยค่ะว่ายังไงว่าย <Ma, S 1> ังไงหลอกล้อหลอกล้อดิสโมวิ่งเข้าวงค่ะเอาไปอีกนะครับโมกอีกหนึ่งอะโมกโมกขอโมกหนยเออเอาไปอีกโยมหนึ่งหัวยังไงวยังไงวิ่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 งนะคะอานะคะอติบอกว่าอยู่บ้านซ้ายมือนะคะว่ายังไงครับประวิตประวิตประวิตเอายังไงดีเราอ่ะโมกอีกโมกอีกยมหนึ่งไปหนูดำจะพร้อมขวาไปยยังไงยังไงไปค่ะไปค่ะพร้อมค่ะ ชงวับชงวับนะคะอ้อมไปเลยนะคะอ้อมไปเลยค่ะอย่าอย่าเจร้อนนะคะอย่าเจร้อนนะคะเหลือนิดเดียวนะคะตอนนี้เรายังอยู่ในวงนะคะว้ายยังไงค่ะมองซ้ายแล้วก็มองขวามองขวาแล้วก็มองซ้ายหมุนไปหมดไปว้ายยังไงอีดําอีดําอีดํายังเห็นคนหรือเปล่ายังยังยังแหน่โผลมาแล้วนะคะว้ามึงข้ามเลยจ้า ยิงไปเลยค่ะแหมไม่ตายค่ะอีดํายิงม้วนะคะอีดํายิงพลาดมากดอกนี้อ่ะอ๋อโหนระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระโมกลูกเดียวว่ายังไงวงปิดหัวมันมาละอ่ะอ๋อตีจัดไปหนึ่งค่ะยังไงกระโดบะโดบ้านลงมากระโดดบ้านลงมาหนูดำยิงไปเลยค่ะยิงยิงยิงสัตว์ไปเลยค่ะเจอเลยค่ะยิงยิงยิงขีดขาโอ้โหว่ายังไงค่ะตายไปเลยค่ะตายจะยไม่ได้พูดอะไรเกินแล้วกัน